ก็เรื่องที่ หลวงพ่อจะจะเล่นเนี่ยเล่า เป็นพระ เป็นเกจิอาจารย์ที่ ปราบ พวก ยาเสพติดนะพวกเราพวกอันนี้ ผู้ใดก็ สิเลิกเราเลิกยังก็ต้องไปเลิกอยู่พุ่น ที่คบ ไปคบค้าสมาคมกับเราก็เกี่ยวกับเรื่อง จัด งานปฏิวัติกรรม ในพิธีการที่เรา เหตุจังใดว่าคนที่ เลิกเราเลิกยังก็ เขา อันก็ ให้ปฏิญาณตน ปฏิญาณตนในการ ก่อนที่กินน้ำมนต์น้ำยัง รดน้ำมนต์ เพิ่นก็มี ยาให้กินจากเพิ่นปรุงยังบ่ฮู้นะยากับพวก สร้างนาวสร้างยังไอ้ นางแสงไอ้กินแล้วหากออก ทีนี้ที่มันที่ดังที่อันนี้คนเขารบนับถือแห้งก็ ตอนที่มา ที่วัดหลวงพ่อมาก็คือมาจัดทำบุญรวมมิตรทำบุญรวมมิตรกันนิมนต์เล่ามา รดน้ำมนต์ รดน้ำมนต์คนมาหลายจนศาลาหัก น้ำมนต์จัดไว้แปดองค์บ่พอกัน เลย ดังเราใส่คาถา สวดคาถาโพธิบาทกับไอ้ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ เราสวดกระแทกกระแทก คน วันนี้ก็พอแต่รดน้ำมนต์กับผู้ใดที่มีอันนี้ ไอ้มีของไอ้ยังมันเข้าสิงเข้ายังห้องอะไรเลย ก็เลยจะเอาพิธีการของคนได้มาทดลองเบิ่ง ในการรดน้ำมนต์น้ำยัง เคยเริ่มไปวันนี้ก็ ไปเฮ็ดมากก็ พอแต่หลวงพ่อจรินทร์เราก็ มรณภาพไปในตอนนั้นก็ เลยไปทาง วัดบ้านตะโนนหลวงพ่อสุข พาพวกพระพวกแม่ชีไป เข้าปฏิบัติกรรมอยู่ในหัน ออกพรรษาแล้วไปเข้ากรรมอยู่หัน ก็นี่ไป ศึกษาเกี่ยวเรื่องกรรมฐาน นะ เราไป เราไป เข้ากรรมฐานแบบอดอาหารได้เป็นเดือน นะ เราบอกกินข้าวเรากินแต่พวกนมพวกนี้ หลวงพ่อสุข แล้วนั่งจน
ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะ
หลวงพ่อทองสุขวัดบ้านตะโนนถือ
คุณจะรอฉันต่อนะคะ
ว่า เลย เลยจะไหนก็เลยบอก อาถามเราคือหลวงพ่อคือจังมีคน นิยมหลวงพ่อมา คนเข้ามาวัดบ่ ขาดบ่ยังในการรดน้ำมนต์หลวงพ่อ ไม่ดียัง เนี่ยอย่างก็
บาย
คือจังคนนิยมหลายแท้ไป งานหลาย ใช่ก็เรื่องกรรมฐานแหละ แล้วน้ำมนต์ก็มันเกี่ยวกับเรื่องจิตคันจิต มันคง
คงไม่เป็นไร
เราอย่าให้โลภผมนะอย่าให้โลภ
ขอบคุณมากนะคะ
คันอยากได้
ถ้าไม่ได้คุณเนี่ย
ก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานเอา มนต์มันสิ สิมาเองมันก็จะบอกเองดอกเทพมันจะลงมาสวมมายังสิบอกวิธีการในการเฮ็ดบ่ต้องไปเรียนบันไดดอกนะดีนะ
ค่ะ
เอาในกรรมฐาน
ฉันจะดูแลคุณ และจะดูแลคุณกับ
ก็เลยมา
ทำงานด้วยกันเถอะ
เฮ็ดมาตั้งใจปฏิบัติ อธิษฐานคือเราบอก บอก ก็ ทดลองเบิ่งก็เออ
จะได้หายไวๆ
มี คนมาลดน้ำมีคนทึกของทึกยังมาลด พวกพี่เขาเจ้าทิ้งไว้ มากก็ หายหายก็เลยไอ้
เรื่องนี้คุณแค่ต้องการกำลังใจนะคะ
ญาติโยมได้นิยมมา บอกต่อๆกันไปบนหันบนนี้ก็มาเนี่ยไปแล้ว ก็ว่าได้ไปเรียนบนไหนก็เพียงแต่ได้รับคำแนะนำ ในพิธีการ ก็ มีคาถา ที่ ได้มาก็ได้มาจากนิมิต ฝัน นะ ก็มาบอกมายังลองลองเบิ่งมันก็ดี เรื่องผีปอบผีเขาเจ้าจริงบอก ตรงนี้บอกอาหักพวกยัง ก็เลยได้ เฮ็ดสืบมาจน สมือยังสมือ ตอนนี้ก็ หลวงพ่อทองสุขเราก็มรณภาพไปแล้วพระราชทานเพลิงไปที่แล้ว